คลิปนี้นะคะเราก็จะพามาชมที่ดินที่มีราคาถูกนะคะ เป็นที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกค่ะ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านหนองแจ้งใหญ่นะคะ หมู่ที่ 1 ตำบลหนองแจ้งใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็พบกับหนึ่งนุชเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะพามาชมที่ดินที่มีราคาถูกนะคะ เป็นที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกค่ะ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านหนองแจ้งใหญ่นะคะ หมู่ที่ 1 ตำบลหนองแจ้งใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็จะพามาชมที่ดินที่เจ้าของขายในราคาถูกๆนะคะ เป็นที่นานะคะของเราก็จะมีเนื้อที่นะคะอยู่ที่1ไร่นะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ เนื้อที่1ไร่นะคะ ขายยกแปลงเนี่ยราคาถูกมากเลยค่ะ ขายยกแปลงในราคาไร่ละเพียง 350,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกค่ะ มีด้านหน้านะคะที่อยู่ติดกับถนนคอนกรีตทางฝั่งทางด้านทิศตะวันออกตรงนี้นะคะ ก็ถนนคอนกรีตตรงนี้นะคะก็เป็นถนนที่เชื่อมไปยังถนนลาดยางเส้นหลักนะคะ ก็ถนนลาดยางที่ ใกล้แปลงที่ดินของเราเลยนะคะ ก็จะเป็นถนน ทางหลวงชนบทหมายเลข 6030 นะคะ อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปก็เพียงแค่ 400 เมตรเท่านั้นเองนะคะ สามารถที่จะ มาจากถนนลาดยางเส้นหลักได้ถึง 2 ทางเลยนะคะ ของเราก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตชุมชนนะคะ อยู่ระหว่างชุมชน 2 ชุมชนใหญ่ๆเลยนะคะ ก็คือทางด้านทางทิศใต้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับบ้านหนองแจ้งใหญ่นะคะ ก็อีก 400 เมตรนะคะ ก็จะเป็นถนนลาดยางเส้นหลัก 6030 นะคะ เข้ามาทางฝั่งบ้านหนองแจ้งใหญ่ก็ได้นะคะ และอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ทางด้านทางทิศเหนือนะคะ ก็จะ อยู่ห่างจากบ้านยะคามานะคะ ก็อีกชุมชนหนึ่งก็จะเป็นบ้านยะคานะคะ ตรงบริเวณบ้านยะคานะคะ ก็จะมี ถนนลาดยางเส้นหลัก 6030 เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะอยู่ห่างแปลงของเราไปก็ 400 เมตรเท่านั้นเองนะคะ เป็นที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกค่ะ ก็มีด้านหน้าอยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะคะ ท้ายแปลงจะอยู่ติดกับถนนดินนะคะ จะเห็นได้ตามภาพนะคะปัจจุบันถนนดินทางด้านท้ายแปลงนะคะ ก็เป็นถนนที่ เจ้าของเนี่ยมีโครงการ จะทำเป็นถนนเนี่ย ในช่วงที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตทางข้าวแล้วนะคะ ก็คือรอเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ ก็เจ้าของที่ดินนะคะ ก็จะมาทำเป็นถนนสาธารณะที่เป็นถนนดินนะคะปัจจุบันนะคะก็ เป็นที่นานะคะ เป็นที่นานะคะทำเป็นนาข้าวอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ทางด้านหน้าแปลงนะคะ ส่วนที่อยู่ติดกับถนนคอนกรีตตรงนี้นะคะ ก็มีแนวเขตชัดเจนนะคะของเรานะคะ ก็จะมีหมุดของกรมที่ดินนะคะ อยู่ครบทุกด้านนะคะ ก็หมุดนะคะก็จะอยู่ ด้านข้างข้างๆกับ เสาคอนกรีตที่พ่นสเปรย์สีแดงๆนะคะ ก็จะมีหลักหมุดครบทุกด้านนะคะ ค่ะมีด้านหน้านะคะ อยู่ติดกับถนนคอนกรีตเนี่ยอยู่ที่ 5 เมตรนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่แคบที่สุดก็จะเป็น ส่วนที่อยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะคะ 5 เมตร แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะ ซึ่งเป็นถนนดินเนี่ยก็อยู่ที่ 27 เมตรนะคะสำหรับหน้าแปลงนะคะ ก็หันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะคะ มีความลึกความยาวนะคะ จากด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงเนี่ยก็มีความลึกความยาวอยู่ที่ 67 เมตรนะคะ ก็รูปแปลงนะคะก็จะเห็นได้จากภาพมุมสูงนะคะ ของเราก็จะเป็นลักษณะคล้ายกับรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ 1 ไร่นะคะ ขายยกแปลง 350,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ของเราจะเป็นที่นานะคะ เป็นที่นาดินเหนียวนะคะ ก็เป็นที่นาที่มีดินดีมากๆเลยค่ะ จะมีคลองไส้ไก่แล้วก็จะมีต้นมะขามเทศอยู่แบบนี้ด้วยนะคะ บริเวณ ที่อยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะคะ ก็ภายในแปลงก็จะเป็นที่นานะคะ ตามที่เกริ่นข้างต้นนะคะ ก็เป็นนาข้าวที่มีดินดีมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้กับถนนมิตรภาพมาก็ประมาณ 16 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้กับถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 202 นะคะ เส้น ที่จะไป ชัยภูมินะคะ ก็บัวใหญ่ไปชัยภูมิเส้น 202 เนี่ยอยู่ห่างแปลงของเราไปก็ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นที่ดินที่อยู่ระหว่างชุมชนอยู่ระหว่าง2หมู่บ้านนะคะทำเลดีด้วยนะคะ บรรยากาศดีด้วยนะคะ มีไฟฟ้ามีประปาและมีเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ ก็เห็นได้จากภาพมุมสูงนะคะ ของเราก็จะอยู่ระหว่าง สองหมู่บ้านใหญ่ๆเลยนะคะ ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเป็นถนนที่มีชาวบ้านนะคะ สัญจรอยู่ตลอดเกือบทั้งวันเลยนะคะ ก็ จะมีการสัญจรอยู่ตลอดทั้งวันนะคะ สามารถที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวนได้นะคะ หรือจะมา ทำเป็นจุดเช็คอินคาเฟ่นะคะ จะมาทำเป็นร้านอาหารเนี่ยก็ได้นะคะ เนื่องจากบรรยากาศเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ดี ไฟฟ้าประปาพร้อมเลยนะคะ เส้นทางการเข้าออกสะดวกค่ะ อยู่ห่างจากตัวอำเภอบัวใหญ่มาเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็อยู่ใกล้กับสถานที่ราชการที่สำคัญในหลายหน่วยงานเลยนะคะ ก็อยู่ห่างจากวัดนะคะ โรงเรียนมาก็ 800 เมตรนะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลหนองแจ้งใหญ่ก็ห่างไป 800 เมตรนะคะ และก็อยู่ใกล้วิทยาลัยเทคนิคเพียงแค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ห่างจากแปลงของเราไปก็ประมาณ 1.5 กิโลเมตรค่ะ โรงพยาบาลห้างสรรพสินค้า และตลาดสดนะคะ ที่ว่าการอำเภอนะคะ ธนาคารก็อยู่ห่างแปลงของเราไปไม่ไกลนะคะ เดินทางไม่ถึง 10 นาทีค่ะ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ มีสถานีรถไฟสำนักงานขนส่งบัวใหญ่นะคะ ก็โรงเรียนประจำอำเภอเนี่ยก็อยู่ห่างเราไปก็ 4 กิโลเมตรเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นที่ดินที่น่าสนใจแปลงหนึ่งนะคะ เนื่องจากราคาที่เจ้าของตั้งขายไว้เนี่ยขายไม่แพงนะคะ ขายยกแปลงนะคะ 1 ไร่ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงเนี่ยอยู่ที่ 350,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ และราคานี้นะคะเจ้าของนะคะก็ ออกค่าใช้จ่ายในวันโอนให้ทั้งหมดด้วยนะคะ เอกสารสิทธิ์เราก็พร้อมโอนนะคะ ไม่ติดภาระใดๆนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเดินทางมาดูที่ดินของเราก่อนได้นะคะ ก็เป็นที่ดินแปลงสวยนะคะ แต่เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่ ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ เข้าไป ถ่ายให้เห็นชัดๆนะคะ ภายในแปลง แต่เราสามารถที่จะเห็นได้จากภาพมุมสูงนะคะ ก็จะมีภาพมุมสูงให้เห็นลักษณะของแปลงนะคะ ลักษณะของ รูปแปลงนะคะ ค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะห่างจากตัวเมืองโคราชมาก็ 80 กิโลเมตรนะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมนะคะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 173 เมตรค่ะ อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมาก็ 315 กิโลเมตรนะคะ ของเรา ส่วน บริเวณนี้นะคะ ก็จะอยู่ค่อนๆมาทางจังหวัดขอนแก่นนะคะ อยู่ใกล้อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น 35 กิโลเมตรนะคะ ก็จะอยู่ค่อนๆมาทางอำเภอพลนะคะ ค่ะใครที่กำลังมองหาที่ดินราคาถูกๆนะคะ เป็นราคาที่ไม่แพงนะคะ เส้นทางการเข้าออกสะดวกอยู่ใกล้ตัวอำเภอนะคะ ก็แปลงนี้ก็น่าสนใจนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 1 ไร่นะคะ ขายยกแปลงในราคา 350,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เอกสารสิทธิ์พร้อมโอนนะคะ สำหรับค่าใช้จ่ายวันโอนนะคะ ก็เจ้าของออกให้ด้วยนะคะสำหรับราคานี้ค่ะ ค่ะใครที่สนใจก็สามารถที่จะแอดไลน์สอบถามรายละเอียดมาได้นะคะช่องทางไลน์แล้วก็จะเป็น @pakin999 ค่ะ หรือจะโทรสอบถามได้นะคะที่เบอร์โทร 0814133164 ค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่อง YouTube ของเราค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ